สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ อยู่ที่ช่อง MM_Cactus Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะเอาคิดต้นนี้มาหั่นกันนะครับ น่าจะหั่นได้แค่สองชิ้น ดูจากลักษณะหัวยังเล็กยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าเราก็สามารถหั่นได้แล้วนะครับ ถ้าเราจะหั่นเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตอนะครับ เตรียมตอ ตอนนี้นะครับเราก็เตรียมตอมาแล้วนะครับ สองตอนะครับ ก็จะเป็นตอสามเหลี่ยมนะครับ อวบๆใหญ่ๆสักหน่อยนะครับ นี่ลักษณะของเขาก็คือจะแตกยอดนะครับ ก็คือกราฟได้แล้วนะครับ แตกยอดอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเขายังไม่แตกยอดอย่างพวกโน้นก็รออีกสักหน่อยเดี๋ยวเขาก็แตกนะครับนี่ครับแตกกันเต็มหมดนะครับไหนแตกยอดก็ไล่กราฟได้เลยนะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กราฟกันนะครับ อุปกรณ์กราฟของเรานะครับ ก็จะมีเจ้าเทปนะครับ เทปเทปใสเหนียวเหนียวหน่อยนะครับ ถ้าไม่เหนียวก็จะติดไม่ดี ต้องเป็นสีขุ่นๆถึงจะเหนียวนะครับ ส่วนใบมีดนะครับ ใบมีดเป็นใบมีดนี้นะครับ นี่สีขุ่นๆก็นี่ครับยี่ห้อนี้ ซื้อจากแมคโครนะครับ สามร้อยหกสิบนะครับ ยกแพ็คสิบสองม้วนนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมากราฟกันนะครับ เดี๋ยวเตรียมก่อนนะครับ เตรียมตออย่างแรกเราจะปาดอะไรก่อนดี ระหว่างคิดกับตอนะครับ ปาดตอก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมวัดความสูงสักหน่อย ประมาณนี้นะครับ กะกะเอาพอดีพอดีนะครับ ยาวไปก็ไม่ดีนะครับ การปาดก็ระวังมือนะครับ อาจจะเลือดออกได้นะครับถ้าปาดผิด นี่นะครับ เราจะเห็นท่อน้ำเลี้ยงของเขา ท่อน้ำเลี้ยงของเขาจะอยู่รอบๆวงกลมนะครับ ที่เขาจะส่งอาหารนะครับ นี่รอบๆวงกลมนะครับ เดี๋ยวเราตกแต่งสักหน่อยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูคลิปกันนะครับ คริสตาต้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆครับ นี่เราจะหั่นสักตรงนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้ก็น่าจะได้อยู่ อ่าพร้อมแล้วไปหั่นกันเลย <laughs> หั่นยากด้วย ได้มาแล้วนะครับ โอ้ย นี่นะครับ มาดูต้นแม่ครับนี่จะเหลือแค่นี้ เดี๋ยวเราหั่นชิ้นหนึ่งครับของต้นแม่ครับ เมื่อเราได้มาแล้วนะครับ แล้วก็จะวางข้างบนตอนะครับให้ ท่อน้ำเลี้ยงเขาโดนกันท่อน้ำเลี้ยงของเขาอันนี้มองยากเหมือนจะไม่ค่อยเห็นนี่ประมาณแถวๆนี้กลางๆนะครับแต่อันนี้เหมือนไม่เห็นท่อเท่าไหร่นะครับ <laughs> แต่มันก็น่าจะมีท่อน้ำเลี้ยงมานี่แหละครับ วางแปะไปเลยนะครับ เล็งก่อน แปะตรงนี้ก็ได้ เอ๊ะไม่เอาดีกว่านะครับแปะเทปยากอย่างนี้ แปะตรงนี้ นี่ นี่นะครับ ก็คือเรียบร้อยผมวางแล้วผมก็แปะเทปให้แน่นๆ อย่างแรกก็ แปะด้านนี้ก่อน นี่ครับเอ๊ะด้านไหนก่อนดี อ่ะด้านนี้ก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่เราเนาะ เดี๋ยวด้านโน้นเอาไว้สุดท้าย อันนี้เทปแรกอย่าเพิ่งกดแรงมากเอาแค่ตึงๆมือนะครับ ต่อไปเทปที่สอง เทปที่สองแปะด้านนี้ แปะหัวไอ้ สันเขาตรงไอ้บั้งนะครับ น้ำหนามเนี่ย เทปที่สามเนี่ยแปะตรงนี้ นะครับ เรียบร้อย นี่ก็คือ เพื่อให้เขาแน่นแล้วก็แปะอีกเทปนึงเทปที่สี่ เทปสุดท้ายแล้วแปะตรงนี้นะครับ เนี่ย แค่นี้นะครับติด นะครับเก็บไว้ในที่ร่มแดดลำไรนะครับ ต่อไป เราไปกราฟเทปต่อไปกันนะครับเดี๋ยวสักครู่สักครู่นะครับ อ่ามาแล้วนะครับ ดูเพลินๆนะครับ กราฟง่ายนะครับคิด ไม่ยากอ่าอันนี้ตอใหญ่มาก <laughs> ผมวัดกัน นะครับอ่าประมาณนี้ ถ้าเกิดยาวไปก็ไม่มีกล่องใส่ ของผมจะเน้นขายนะครับเน้นแบ่งให้ลูกค้าส่วนใหญ่ มีเก็บทำพันธุ์เองก็มีนิดหน่อยนะครับ ไหนแบ่งได้ก็แบ่งไปเลยแบ่งไปก่อนนะครับ อย่างคิดอย่างนี้ยังมีน้อยนะครับเพราะแบ่ง <laughs> พอโตสักหน่อยยอดเดินดีสักหน่อยก็แบ่งให้ลูกค้าไปแล้วนะครับ เราก็ไม่ค่อยได้เก็บทำพันธุ์เท่าไหร่ แกนตอยังแข็งนะครับ นี้ไม่รู้จะติดหรือเปล่าเนี่ยแกนตอใหญ่ด้วย ดูนะครับวงกลมของเขาเบลเลอร์เลยเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆครับ เนี่ย วงกลมยังใหญ่เลยนะครับไอ้ ท่อ ข้างข้างรอบส่วนไอ้ใหญ่ๆเนี่ยคือแกนตอนะครับแกนตอโอเคเราได้แล้วนะครับต่อไปเราก็เตรียม คิดตาต้ามาหั่นนะครับ อ่าเหลืออีกครึ่งนึงด้านนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะเล็งนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ครับ ลองซูมกล้องซูมมาอีกนิดนึงนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ผมเล็งก่อน พร้อมแล้วก็ ลงคมมีดนะครับ เออ เอ๊ะทำไมไม่หลุด อ้าว เสือขาว เรียบร้อยนะครับได้มาแล้ว ดูต้นแม่เขาจะเหลือแค่นี้นะฮะ เล็กๆน้อยๆ <laughs> ต้นแม่เหลือนี้นะครับไม่ตายนะครับเดี๋ยวเขาก็โตนะฮะ อ่าเราได้มาแล้วนะครับอันนี้ อันนี้ท่อลำเลี้ยงของเขาเนี่ยจะขาวๆ นะครับ เนี่ยน่าจะบริเวณตรงนี้แถวๆนี้ เราก็วางไปเลยนะครับ วางบนตอ อ่า ผมขี้เกียจเล็งละ <laughs> วางไปมั่วๆฮะ วางแค่แปะให้กลางๆก็ได้เดี๋ยวเขาต่อกันเองนะครับ ต่อไปลงเทปนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเทปที่สอง แปะตรงสันนะครับ แล้วก็เทปที่สาม แปะตรงนี้อีกข้างหนึ่ง แล้วก็เทปที่สี่นะครับอุ้ยหลุด เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ่ายไปวะ เทปที่สี่เทปสุดท้ายแปะตรงนี้นะฮะ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ เราได้ทั้งหมดสองกราฟนะครับแล้วก็ต้นแม่อีกหนึ่งต้นตอนนี้จากหนึ่งต้นก็กลายเป็นสามต้นนะครับ จากสามต้นตรงเนี้ยถ้าผมไม่ขายก่อนนะ <laughs> ก็จะกลายเป็น อันนี้เพิ่มเป็นสอง สอง สองเป็นหก เนาะเพิ่มมาอีกหกเป็นเก้าเนาะ แต่ถ้าผมขายสองต้นนี้ไปก็เนี่ยเหลือเท่าเดิม <laughs> เหลือต้นนี้นะฮะ โอเควันนี้ก็พามาชมการกราฟคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรทำให้ชมใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย